ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สี่มกราคมสองห้าหกแปดนะครับผม อยู่ระหว่างการเดินทางกลับระยองครับตอนนี้เราอยู่แถวแถวลาดพร้าวนะครับ เรามาส่งร่างผู้เสียชีวิตนะครับผมเป็นชายหกสิบห้าปีครับวัดบึงทองหลางก็ ดำเนินการส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ก็เดินทางกลับระยองครับ มากับช่างหมู น้องหมูสุดหล่อของเรานะครับผมเป็นพลขับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วครับเก็บภาพบรรยากาศ ยามเย็นระหว่างเดินทางกลับ ระยองนะครับ ไม่แจกใช่ไหมนี่นะครับ เรา กำลังจะเดินทางกลับระยองนะครับ กลับจากวัดบึงทองหลางเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เก็บส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ดูด้วยครับถ่ายว่าวันนี้ เราไปที่ไหนมาอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ในกรุงเทพครับ มาวุ่นวายป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในกรุงเทพครับวันนี้ก็ออกจากระยองมาก็ อ่า สามโมงแล้วครับถึงนี่ก็ห้าโมงครับสองชั่วโมงครับรถไม่ค่อยเยอะมากครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับที่มาวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศ ตัวเมืองครับ เมืองหลวงครับวันนี้เข้าเมืองหลวงครับเราอยู่เมืองหลวง อยู่กรุงเทพนะครับนี่นะครับ เดินทางกลับระยองครับ ภาพบรรยากาศยามเย็นๆนะครับจะหกโมงแล้วครับตอนนี้ ก็ไม่ได้มีวิวทิวทัศน์อะไรมากมายก็อัปเดตคลิปด้วยครับผมตอนนี้ก็ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก คนแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับเมื่อกี้ก็พอดีรีบด้วยครับเลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศ อ่าตอนที่นำร่างผู้เสียชีวิตหรือภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตามหลักจะลงเป็นคลิปเรียวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคลิปช็อตคลิปสั้นนะครับผมแต่วันนี้รีบออกเดินทางออกมานะครับเพราะว่า กลัวว่ารถจะมาก ไปกว่านี้นะครับ นี่นะครับเพราะว่า คนก็เริ่มเดินทางกลับมาเข้ามาทำงานกันแล้วนะครับในกรุงเทพ นี่ครับวันจันทร์เขาน่าจะทำงานกันปกติหมดแล้วครับหลังจากที่หยุดเทศกาลปีใหม่กันนะครับผม นี่ก็เป็นเคสแรกของปีหกแปดนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผม นี่ครับ อยู่ในกรุงเทพครับ เก็บภาพบรรยากาศ ก็น้องหมูก็เขาก็เปิด จี พี เอส นะครับผมกลับตาม จี พี เอส ครับไม่รู้ว่าถึงตรงไหนแล้วครับ แต่เราออกมาจากวัดบึงทองหลางนะครับ มุ่งหน้ากลับระยองครับกลับบ้านเราครับผม ก็โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ เห็นหรือเปล่าไม่ทราบครับมืดๆยาวพอสมควรแล้วนะครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมกับช่องแสบถ่ายทั่วครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ